ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณเลือกไพ่ในใจเลยว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะ ดวงไพ่ที่คุณเลือกเนี่ยจะเป็นดวงของคุณ พี่หมอก็ไม่รู้เช่นกันนะคะ ว่าไพ่จะออกอะไรนะทุกคนนะคะ ก็เลือกให้เห็นกันเปิดกันให้เห็นต่อหน้าเนี่ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งไพ่บอกว่าดวงของคุณวันนี้นะคะ ได้ไพ่สองเหรียญการเงินติดฝืดที่ผ่านมา สองสาม วันวันนี้จะคล่องตัวขึ้น พยายามแก้ไขปัญหา เรื่องการเงินจะดีขึ้นนะไพ่ใบนี้สองเหรียญนะคะ แต่ความรักเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงไพ่ใบนี้พลังงานความรักไม่ดีสองเหรียญหยิบสองทางแปลว่าระวังเรื่องคบซ้อน ระวังเรื่องมือที่สองระวังเรื่องการนอกใจการออกนอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ยนะก็มันมีทั้งพลังงานที่ดีแล้วก็ไม่ดีไพ่ใบนี้คือการเงินขยับแต่ความรักอาจจะไม่ค่อยดีสะดุดมีปัญหานะคะ ถ้าใครรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับนะคะ แต่ถ้าคิดว่าเออไม่รับก็พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปนะสำหรับไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ มาถัดไปเลยค่ะสำหรับไพ่ใบที่สองไพ่ใบที่สองขึ้นไพ่ The Devil นะคะไพ่แห่งปีศาจแปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรทำอะไรติดติดขัดขัดสะดุด Devil เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวตลอดนะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นวิญญาณเป็นสิ่งลี้ลับเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะแบบทำนู่นเป็นนู่นเป็นนี่ติดขัดมีเรื่องให้เครียดนะไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นแก้ไขด้วยการใส่บาตรสักเจ็ดวันนะคะเจ็ดวันติดติดใส่บาตรแล้วก็ช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนิดนึงบทชินบัญชรก็ได้นะคะแล้วก็พาหุงก็ได้สองบทนี้พยายามสวดนะเป็นการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ชินบัญชรก็เป็น บทชินบัญชรก็เป็นบทสวดที่ช่วยเสริมมงคลให้กับตัวเองนะคะค่ะแต่นี้ไพ่ใบนี้นะคะเป็นพลังงานที่ไม่ดีก็พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปก็แล้วกันให้พลิกผันแล้วเอาวิธีที่พี่หมอบอกนำไปใช้นะคะให้พลิกจากร้ายเป็นดีนะ ตอนนี้มาดูใบที่สามค่ะขึ้นไพ่ The Chariot ใบที่สามขึ้นไพ่ The Chariot เป็นพลังงานแห่งการเตือนนะคะ Chariot เนี่ยขึ้นไพ่มีม้ามีเดินทางคุณอาจจะมีการเดินทางหรือตัดสินใจเรื่องการเดินทางในช่วงนี้นะเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนคอนโดเปลี่ยนที่พักอาศัยอาจจะมีการตัดสินใจจะไปไม่ไปดีหรืองานก็จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนดีจะมีการตัดสินใจหรืออาจจะมีการยกย้ายหรือมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่อาศัยอาจจะขยับปรับปรุงตกแต่งห้องใหม่หรือมีร้านเปลี่ยนร้านใหม่ปรับเปลี่ยนร้านใหม่อะไรเงี้ยไพ่แบบนี้เป็นพลังงานที่บอกจะตัดสินใจอะไรอะ Chariot หมายถึงต้องคิดให้รอบคอบต้องชั่งใจให้มากก่อนจะตัดสินใจอะไรเงี้ยอย่ารีบร้อนในช่วงนี้นะว่ามันดีไม่ดีชั่งใจให้ดีเป็นพลังงานที่เตือนกันแล้วกันไพ่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะไม่ได้แย่นะคะมันแค่เปลี่ยนแปลงถ้าคุณไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเดินหน้าลุยเลยนะคะไพ่แบบนี้เนาะค่ะถ้าเป็นพลังงานที่ดีก็พิมพ์ว่ารับไว้ถ้าคิดว่าไม่ใช่พลังงานที่ดีก็พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่หมอก็เปิดไพ่ครบแล้วนะคะก็ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะเพราะว่าเราจะได้เจอกันอีกนะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบพี่หมอน้ำหวานรักพี่หมอน้ำหวานกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ